เครื่องแขวน GaanYebBaeb แบบเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแต่งตัวเครื่องแขวน ใช้ใบตองมาซ้อนหลายชั้น ตัดเป็นรูปร่างตามต้องการ เช่น ตัวกระหนกรูปดาว รูปพญานาค ดอกกลม และดอกหกกลีบเป็นต้น แบบที่ใช้ในการแต่งตัวเครื่องแขวน มี6ประเภท คือ เซนหรือสวน เป็นการใช้ใบไม้กับดอกไม้ เย็บเรียงสลับกันเป็นแนวตรง ประดับเป็นลายในเส้น เช่น ใบโปร่งฟ้ากับดอกหงอนไก่ เย็บสลับกัน เป็นต้น ดอกทัดหู หรือดอกประจำยาม เป็นเครื่องแต่งตัวที่สำคัญที่ช่วยปิดปมรอยต่อระหว่างเฟื่องและอุบะ มีรูปต่างๆ เช่น ดอกกลม ดอกสี่กลีบ ดอกห้ากลีบ เป็นต้น พู่กลิ่น ใช้เป็นลำตัวของเครื่องแขวนขนาดเล็กแบบหนึ่ง เฟื่องเป็นเครื่องแต่งตัวที่สำคัญมาก ใช้เป็นสายโยง เชื่อมระหว่างมุม หรือระหว่างพวงอุบะ หรือเป็นตัวแบ่งขอบโครงเครื่องแขวน และปิดปมผูกเฟื่องด้วยดอกทัดหู กระหนกเป็นส่วนประกอบที่ทำด้วยใบตองตัดตามลายที่กำหนด พระอินทร์เป็นตาข่ายที่ร้อยกับโครงไม้แบบลายสี่ก้านสี่ดอก ตุ้มอุบะคือดอกไม้ที่ร้อยผูกเป็นสายในแนวดิ่ง สำหรับห้อยเพิ่มความสวยงาม อุบะมีหลายแบบ เช่น อุบะขาเดียว หรือตุ้งติ้ง อุบะไทยธรรมดา อุบะไทยทรงเครื่อง อุบะพวงแขก หรือพวงเต่าร้าง และอุบะผู้เป็นชั้น ดอกข่าเป็นตุ้มอุบะชนิดหนึ่ง ร้อยด้วยกลีบกุหลาบ ม้วนกับใบตองที่เตรียมไว้ พันด้วยด้ายให้แน่น ดอกข่าใช้เป็นดอกปลายตุ้มอุบะ